มาริโอ อังปังแมน นี่ใครก็ไม่รู้ค่ะลิ อย่างนี้ เด็กๆประดิษฐ์นะคะ เอาเทปประดิษฐ์นั่นนู่นนี่มาประดิษฐ์ อังปังแมนตัวเริ่มเทิม ไอ้ไบกิ้งมัง มัตสึโกะซังใช่ไหม
あ、เนซึโกะ
โคตรเหมือนเลย
เนซึโกะ
ไหน โอ้เนซึโกะ คิซึเมะใหญ่มามันอยู่ในตะกร้ามีแต่หัวนั่น เออ อุ้ยหมอกน้ำแข็งติดหัว โอ้หมอกน้ำแข็ง เนซึโกะ อ่ะอิโชนี่จีจิ นั่นนี่
わちゃん。
วาจัง จี ไอคนนี้ก็ลิงโกจังเนี่ยนี่ลิงโกจังที่เขาเป็นนักร้อง ไอเป็นกระเทยแต่
ドラえもん。
เป็นกระเทยน่ารักน่ารักก็เสียงใหญ่ๆเฮ้ย อันนี้ไม่ค่อยคือเท่าไหร่
カミ。
พัดลม <laughs> เอาพัดลมมาทำหน้า อันนั้นใคร
アーニャ。
อายา อายาผีเสื้อ อันนี้ครอบครัวอะไรนะสปายแฟมิลี่ <laughs> มุมโปรด มุมโปรด เรามางานเปิดไฟ วันคริสต์มาสนะคะ อ๋อพอดีเลย ว้ายสวยมาก <laughs> เพิ่งเปิดวันนี้วันแรกนะคะ ไหนล่ะลูกหาย すごい、ちょうどいいね、パーンって。 <laughs> นี่เขานับถอยหลังเขาดาว โอ้คนเยอะพอดูนะเนี่ย โอ้ ดอกทิวลิปด้วย พาหมาน้อยกับกระต่ายมาดูไฟคริสต์มาส <laughs> หนาวมาก ใกล้เขานิโกะหนาว อานาจัง はい、チーズ。チーズ。はい、ありがとうございます。かわいい。 <laughs> クーポン。あ、これコーヒーかな？ね、コーヒー屋さん。かわいいね。อันนี้เป็นร้านกาแฟ ตรงนู้นก็จะเป็นร้านซุป ถ้วยละ100 เยนขนมนมเนย100-200 เยนถูกๆนะคะ ช็อกโกแลตซุปนี่ไม่รู้เท่าไหร่นะคะ ทิวลิปดอกทิวลิป ซ้ำนี่กับมวนเนาะเด็กหน่อย โอ้ เราถึงปราสาทแล้ว คิเร อืม โอ้ โอ้โอ้โอ้มีแต่เด็กน้อย ว้าว ฮารินข้านะ ฮะ ไอ้ก็จีก็จีมิเต ตีจื้อมาไกล เดี๋ยวนั่ง 寒いね。เก่งไปแต่